เอาละคู่นี้จะเป็นการพาย เรือนะเรือเข็มจะอยู่ล่องน้ำแดงออก
โอ้ มาแล้ว
เอาละเว้ยเรือดีจากสปปลาวจะอยู่ล่องน้ำที่ล่องน้ำที่หนึ่งในน้ำเรือพรสวรรค์จากสปปลาวเจอเรือดีพรหลวงพ่อทองแสนหนุ่มท่าของเรือท่าบ่อดอกขายลุยต่างคนต่างหนีต่างคนต่างสับต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียดต่างคนต่างแทรกต่างคนต่างลุยต่างคนต่างแหลกแลกกันมาเลยจ้า
เอาละครับพรหลวงพ่อทองแสนอยู่ฝั่งช่องร่องน้ำน้ำเงินใช่ไหมแต่ว่าไม่รู้ว่าพรสวรรค์อยู่ในร่องน้ำสีแดงเริ่มคุมเชิงกันขึ้นมาเริ่มคุมเชิงกันขึ้นมาในนามพรหลวงพ่อทองแสนก็เริ่มดึงสตงดึงยาวกันออกมาดูสิครับว่าในเมื่อพรสวรรค์นำดีมาดีอยู่แต่ว่าพรสวรรค์จะหนีรอดปลอดภัยพรหลวงพ่อทองแสนได้หรือไม่ได้
เอาละไว้ดูที่ว่าหัวเรือมันสมันเกินเสมอกันดูไม่ออกบอกไม่ถูกใส่เกียร์สามตามเกียร์สี่เรือดีเรือดีขอนสวรรค์ยังอยู่ดูดีคนนี้ขอนสวรรค์ยังดีดูดีคนนี้แต่ว่าตามมาติดติดพอลงมาลงแสนจะดีได้หรือไม่ได้
ว่าแล้วพรสวรรค์เรือดีจากบ้านควนสวรรค์บ้านเมืองหาดไซฟองสปปลาวเจอกับเรือในนามของพรหลวงพ่อทองแสนพรหลวงพ่อทองแสนเริ่มกอดคอกอดคอกอดคอจะกอดได้หรือไม่
ทอง ทองแสนจ่าแซงทองแสน
อ่ะเต็มทองแสน
ทองแสน แซงทองแสนจ่าแซง
จะใช่พรสวรรค์
ทองแสน แล้วแล้วแล้วสองลำจุดชนะพักไหลเรือเข้าเส้นชัย
ขอโทษขออภัยพระอนีศรีสบุตรสุดสาคร
ผู้ภาค ผู้ภาคตกขมะไปเอง
ไม่ไม่
เมื่อกี้
มัน
กลืนน้ำลายไม่ทันหรือเปล่า
ไม่ได้ ไม่ใช่มันมันลืมเรือมันสูสีไม่ได้พากนานต้องขอโทษขออภัยด้วยนะ